ซึ่งทางด้านของตำรวจนั้นก็ได้ออกมาเอาผิดสมุนบิ๊กโจ๊ก ตัวการสำคัญในคดีการฉกข้อสอบของนิติศาสตร์จุฬา หลังจากพฤติกรรมสุดแสบพยายามกลั่นแกล้ง ตีรวนเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง จากคดีการโกงข้อสอบของคณะนิติศาสตร์จุฬาได้มีความคืบหน้าที่น่าสนใจเมื่อผู้ต้องหาคนสำคัญ ซึ่งเป็นด็อกเตอร์ของมหาลัยมหิดล คือดร.นิด หรือนางคณิษฐา โดนคดีเพิ่มอีกหลายข้อหา เพราะดร.นิดนั้นมีพฤติกรรมป่วนคดีโกงข้อสอบดังกล่าวนี้ โดยมีการพยายามที่จะตีรวนพนักงานสอบ จนแทบไม่น่าเชื่อว่านี่คือบุคลากรในสถาบันของการศึกษา แต่กลับทำตัวไร้เกียรติซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเหตุคือดร.นิดนั้นเป็นผู้ต้องหา แทนที่จะทำการเตรียมตัวเพื่อหาพยานและหลักฐานไปสู้คดีโกงข้อสอบนี้ ซึ่งคดีนี้ก็อยู่ในชั้นของพนักงานอัยการแล้ว กลับส่งผู้รับมอบอำนาจไปแจ้งจับพลตำรวจโทสมภพ กล่าวหาว่ามีการกลั่นแกล้งโน่นนั่นนี่อย่างไม่สุจริต เมื่อตรวจสอบเรื่องนี้กลับพบว่ามีเจ้าหน้าที่หญิง ซึ่งเป็นกรรมการในการคุมสอบของคณะนิติศาสตร์จุฬาได้มีการให้การลงบันทึกไว้ถึงเหตุการณ์ของการฉกข้อสอบไป ซึ่งออกจากห้องสอบ และหลักฐานการแชทไลน์และการโอนเงิน ซึ่งมีการพบในฮาร์ดดิสก์ซึ่งได้ตรงกับเหตุการณ์ที่ห้องสอบของคณะนิติศาสตร์จุฬาพอดี ทางด้านของพนักงานสอบสวนนั้นก็เลยทำการจับกุมเกี่ยวกับพฤติกรรมสุดแสบของดร.นิด